สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทางร้านพูนเสมอมีจัดส่งรถ 2 คันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถก่อนการจัดส่งนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไถมือสองปรับสภาพพร้อมใช้นะคะ แล้วอยากได้รถสวยๆแบบจากทางร้านนะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะ เพื่อจะได้เพิ่มความมั่นใจนะคะไม่ว่าจะสั่งออนไลน์หรือจะเข้ามาทดสอบระบบด้วยตัวเองนะคะ กุ้งจะพาลูกค้ารีวิวรถก่อนการจัดส่ง เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับคันแรกนี้นะคะจะเป็นรถรุ่น L3218 SP คันนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะลูกค้า รถคันนี้นะคะจัดปลายทางอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะคะ นี่จ้ะนี่เลยนะคะสำหรับมาตรฐานของร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองทุกกอง เช็คระบบไฟก่อนส่งนะคะ กับทุกคันเลยค่ะ นี่จ้ะพาไปดูจ้ะนี่เลย เช็คระบบไฟก่อนส่งนะคะ นี่เลยจ้ะมีเช็ครั่วเช็คซึมก่อนส่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับรถคันนี้ไปพร้อมกับตัวตัดหญ้าของ PST เป็นแบรนด์ของทางร้านเลยนะคะ ใครได้ไปกุ้งบอกเลยใช้กันแบบคุ้มๆ ราคาไม่แพงด้วยนะคะสำหรับหางตัดหญ้าตัวนี้นะคะ ทางร้านก็มีจัดส่งให้ฟรี เก็บเงินปลายทางและที่สำคัญนะคะ เรามีโปรลดเพิ่มอีก 1,000 บาทนะคะ ลูกค้านี่จ้ะนี่เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากได้รถสวยๆแบบนี้ สภาพป้ายแดง สภาพนางฟ้าแบบนี้ แล้วประหยัดกว่าออกรถศูนย์เป็นแสน save เงินไว้ลงทุนทางด้านอื่นได้เลยนะคะ มาซื้อรถไถที่ร้านเราได้เลยนะคะ กุ้งบอกเลยมั่นใจได้เลยนะคะ ลูกค้า และที่สำคัญนะคะ ถ้าไม่สะดวกเดินทางนะคะ ก็สามารถจับจองออนไลน์ได้เลย โดยวิดีโอคอลมานะคะ เช็คหน้าร้านเช็คหน้าเซลล์กันแบบสดๆ และพูนเสมอแทรคเตอร์เราจะโอนภายใต้ชื่อบัญชีพูนเสมอแทรคเตอร์เท่านั้น และคันที่ 2 นี้นะคะ จะเป็นรถ B2140S คันนี้ กุ้งต้องกราบขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดกาฬสินธุ์มาก ๆ ที่ให้ความไว้วางใจร้านพูนเสมอในการสั่งซื้อรถจากทางร้าน ได้รถสวย ๆ แบบนี้ไปเลยนะคะ ตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะจ๊ะลูกค้านี่จ้ะยางใหม่4เส้น คุ้มๆ ใช้กันยาวๆไปเลยนะคะ ลูกค้า และถ้าใครกำลังมาเจอคลิปนี้ยังไม่ได้จะซื้อรถนะคะ แต่ว่ามีญาติมีเพื่อนได้ยินแว่วๆว่ากำลังมองหารถไถอยู่ จะซื้อที่ไหนดี มาที่ร้านพูนเสมอสิคะ ทั้งสาขาระยอง สาขาลำปางเรามีทั้งหมดนะคะ จะจับจองออนไลน์ก็ได้ จะมาดูที่หน้าร้านก็ได้นะคะ กุ้งแนะนำวิธีซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะสำหรับซื้อออนไลน์นะคะ กุ้งบอกเลยว่ากับทุกร้าน เราดูรถคันไหนเราคุยเสร็จแล้ว เราขอวิดีโอคอลเรา add ไลน์วิดีโอคอล